ำ เฮ้ย สีเขียวปื๋อปื๋อ สีน้ำตาลเข้มพี่น้อง อันนั้นคือความขมของเขานะคะ ความขมของเขา เปิดน้ำล้างด้วยค่ะ เพราะว่ามันร้อนนะคะ ล้างเอาความขมออกนะคะ อันนี้คือน้ำแรกนะคะ น้ำแรก แต่เราจะไปต้มอีกน้ำหนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะ นะคะ เพราะว่ามันยังขมอยู่นะคะ อันนี้ยังนำไปประกอบอาหารไม่ได้นะคะ มาต้มอีกรอบที่สองค่ะ รอบที่สองก็จะต้มประมาณสัก 10 นาทีนะคะ มาดูค่ะ เราต้มน้ำที่สองพี่น้องคะ ก่อนที่เราจะปิดไฟเราชิมดูก่อนนิดนึงนะคะว่า มันหายขมหรือยัง โอเคนะคะ 10 นาที หายขมเรียบร้อยนะคะ มันร้อนนะคะ เอาผ้าจับซะหน่อย หายขมเรียบร้อยค่ะ พี่น้องคะ ดูค่ะ ตัวนี้นะคะ เขาหายขมแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเทล้างน้ำเหมือนกับครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ดูค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ เราก็จะเทล้างน้ำนะคะ เหมือนครั้งแรกที่เราทำพี่น้องค่ะ คือล้างเอาน้ำขมออกนะคะ เราก็ใช้ตะกระชอนนะคะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ โอ้โห ขณะที่ยังร้อนๆนะคะ เราก็เทลงไปเลยนะคะ สูตรใครก็สูตรเรานะคะ อันนี้คือสูตรของเรา เสร็จแล้วเราก็ปล่อยน้ำเย็นใส่ค่ะ ปล่อยน้ำเย็นล้างเลยค่ะ ล้างน้ำขมออกเลยค่ะ ล้างน้ำขมออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปั้น บีบน้ำขมออกนิดนึง เป็นอันว่าในส่วนของขี้เหล็กนะคะ ที่จะใช้แกงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เหลือเราก็ไปพร้อมที่จะแกงนะคะ ได้มาแล้ว มาเตรียมหนังเค็ม เพื่อที่จะใส่แกงอ่อมขี้เหล็กค่ะพี่น้องคะ อันนี้หนังเค็มเราเผามาแล้วเรียบร้อยนะคะ เผาแล้วก็แช่น้ำพี่น้อง พอแช่น้ำมันก็จะเป็นดึงๆแบบนี้ นี่พี่น้อง นี่นะคะ เราก็จะมาซอยนะคะ ซอยเพื่อที่จะเตรียมเอาไว้ใส่ แกงอ่อมขี้เหล็กค่ะ เพราะว่ามันชิ้นมันใหญ่นะคะ ซอยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ พี่น้อง หนังเค็มเผานะคะ หนังเค็มเผาแล้วก็เอามาแช่ การเตรียมข้าวเบือพี่น้องคะ ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียว เม็ดข้าวสารเนี่ย ข้าวสารข้าวเหนียวนะคะ แช่น้ำพี่น้องค่ะ แช่น้ำไว้แล้วก็ให้มันนิ่มนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาใส่ครกโขลกรวมกับพริก พริกของเราก็เป็นพริกสวนนะคะ พริกสวนเราเองนะคะ ไม่ได้ซื้อนะคะ พริกปลอดสารพิษพี่น้องค่ะ พริกปลอดสารพิษ แล้วก็จะเน้นใช้พริกแดงนะคะ ในส่วนนี้ เอาไม่อาบน้ำไม่ไปบ่ มันจะ 9 โมงแล้วเด้อพ่อ โขลกค่ะ โขลกพริกใส่ข้าวเหนียวแช่น้ำนะคะ เราเรียกว่าข้าวเบือ ด้วยค่ะ ในส่วนของข้าวเบือนะคะ ข้าวเบือที่เราโขลกแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นพริกผสมกับข้าวเหนียวนั่นเองนะคะ เรียบร้อยในส่วนของข้าวเบือ เครื่องแกงนะคะ เมื่อกี้เราไปเตรียมน้ำยานางพี่น้องค่ะ ได้น้ำยานางมาแล้วเรียบร้อย น้ำที่เราจะใช้ เราจะใช้น้ำยานางนะคะ มาดูถึงขั้นตอนของการที่จะแกงกันเลยค่ะ เราก็เอาขี้เหล็ก ขี้เหล็กที่เราต้มไว้นะคะ ใส่ลงไปในครกนะคะ เพื่อที่จะโขลกให้เขาละเอียดนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ต้องละเอียดเยอะนะคะ เอาพอให้มีเส้นอยู่นะคะ นิดเดียวค่ะ โขลกนิดเดียวเพราะเขาเปื่อยอยู่แล้วนะคะ เราต้มเมื่อกี้ขี้เหล็กเขาเปื่อยอยู่แล้วนะคะ เราเอามาโขลกพอบุบ พออะไรเขาเรียกนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากพี่น้องค่ะ ประมาณแบบนี้นะคะ โขลกแล้วนะคะ นี่ ก็ใส่หม้อเลยค่ะ เราจะไปแกงกันแล้วนะคะ ใส่หม้อ เราจะใส่เครื่องลงพร้อมกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันไม่มีอันคาวนะคะ หนังเค็มเราก็ต้มมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็แช่น้ำแล้วก็เผามาแล้วเลย อันนี้น้ำยานางค่ะ น้ำยานางลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำยานางเข้าไปด้วยนะคะ มันถึงอร่อย ถ้าเราใช้น้ำธรรมดานะคะ มันไม่นัวพี่น้อง แล้วก็คนให้มันแตก สีสันหน้าตามันก็จะเป็นลักษณะแบบเข้ากันเนาะกับน้ำนะคะ หน้าตาเขาก็ยังเป็นเส้นอยู่นะคะพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็เอาข้าวเบือลงเลยค่ะ ข้าวเบือที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลย ใส่ข้าวเบือลงไปค่ะ แล้วก็คนนะคะ ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง ให้มันเข้ากัน ให้ข้าวเบือเข้ากับขี้เหล็ก เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ หนังเค็มที่เราเตรียมไว้พี่น้องค่ะ หอมพริกใส่ลงไปพร้อมกันหมดเลยค่ะ เอาครั้งเดียวนะคะ ใส่ครั้งเดียว เสร็จแล้วเราก็จะนำไปตั้งไฟค่ะ ตาแกงอ่อมขี้เหล็ก อันนี้คือเมื่อเราผสมทุกอย่างลงในหม้อแล้วนะคะ มีทั้งหนังเค็มนะคะ หอมหัวแดง พริกนะคะ ข้าวเบือนะคะ ที่เราใส่ลงไป เราก็มาตั้งไฟค่ะพี่น้องทีนี้นะคะ เดือดแล้วเราก็จะใส่ปลาร้า ใส่คุณร้า ปลาร้าของเราก็เป็นปลาร้าแบบบ้านๆ เราก็ใช้กระชอนนะคะ รองซะหน่อยนะคะพี่น้องคะ ไม่งั้นมันกากปลาร้ามันก็จะลงไปนะคะ ใส่ปลาร้าบ้านๆเราเลย ปลาร้านัวบ้านเราเอง ร้อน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 นิดนึง เกลือของเรานะคะ ถ้าใส่หมดนี่นะคะ ไส้เค็มนะคะ แล้วก็ใส่เกลือเพิ่มความนัว ถ้าได้ที่แล้วเราไม่ใส่น้ำปลาก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับ โอ้ย แซ่บแล้ว อร่อยได้ที่แล้วเราก็ใส่ผักอีตู่ลงไป ปิดไฟค่ะ ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักหอมลงไป ปิดไฟนะคะ ได้แล้ว เสร็จเรียบร้อย แกงอ่อมขี้เหล็ก ใส่หนังเค็มค่ะ ดูค่ะ มีแต่หนังเค็มทั้งนั้นเลยพี่น้อง อ่อมขี้เหล็กใส่หนัง ใส่หนัง สด